สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 37 องศานะคะ เป็นประจำทุกเย็นวันอาทิตย์ 17:05 น.ทาง TNN 24 ค่ะ เหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆในประเทศไทยเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยังคงหลงเหลือไว้นะคะ
ครับ
ก็คือผลกระทบต่างๆ ภายในประเทศไทย และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือทางด้านจิตใจค่ะอาจารย์
ครับ ครับคุณลิน เรื่องของจิตใจนะครับ การเยียวยาต้องใช้เวลานานนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ
สำหรับแขกรับเชิญที่เราเชิญมาในวันนี้นะคะ จะมีวิธีการเยียวยาง่ายๆนะคะ ทางด้านจิตใจมาฝากกันด้วย จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมขนาดไหนพลาดไม่ได้ต้องติดตามนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะไปติดตามกิจกรรมดีๆในช่วงของปันน้ำใจกันก่อนค่ะ
ในอดีตที่โรงพยาบาลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ เคยประสบกับปัญหาเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ ต่อการให้บริการแก่ผู้ป่วยเบาหวานที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี แต่ในปัจจุบันปัญหาเหล่านี้ก็ได้หมดไป เมื่อมีผู้ป่วยเบาหวานที่มีใจอาสา สละเวลามาดูแลเพื่อนผู้ป่วยเบาหวานด้วยกันเองด้วยความเต็มใจ คุณฉลามคือแกนนำกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานบ้านโคกสะอาด อำเภอคอนบุรี ที่เคยละเลยการดูแลสุขภาพของตัวเอง จนไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ แต่หลังจากที่คุณฉลามได้รับการอบรม ความรู้เรื่องเบาหวาน จากโรงพยาบาลคอนบุรี และสถานีอนามัยบ้านนารากอยู่หลายครั้ง ก็ได้ทำให้ชีวิตของคุณฉลามเปลี่ยนไป จากที่เคยไม่ใส่ใจเรื่องการรับประทานอาหาร จนระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นสูง ก็กลายเป็นสามารถควบคุมอาหารได้ และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และเมื่อสุขภาพร่างกายของตัวเองดีขึ้น คุณฉลามก็อยากให้เพื่อนๆผู้ป่วยเบาหวานในหมู่บ้านมีสุขภาพดีขึ้นตามไปด้วย จึงได้เสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อทำหน้าที่อาสาสมัครจิตอาสา ในการให้ความรู้กับเพื่อนๆผู้ป่วยเบาหวานในหมู่บ้าน และเป็นแกนนำหลักในการเจาะเลือดเพื่อตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดให้กับผู้ป่วยเบาหวาน เพื่อเก็บเป็นข้อมูลสุขภาพสำหรับนำไปให้แพทย์ในภายหลัง
อาหารได้ดีเด้อจ้าอุตส่าห์คุม
โดยการนัดมาเจาะเลือดที่บ้านของคุณฉลามเอง แต่หากผู้ป่วยเบาหวานคนใดไม่สะดวกในการเดินทางมา คุณฉลามก็จะออกไปหาถึงที่บ้าน
ยายเหรียญกับตาเสานี่แกช่วยตัวเองไม่ได้ ตัวฉันเองก็ต้องเดินไปเจาะเลือดให้ยายเหรียญกับตาเสา ที่บ้านประจำทุกครั้งเลยที่มีการเจาะเลือด บางครั้งเขาบอกว่าได้ค่าอะไรตอบแทนหยุดเจาะเลือดให้เขาอย่างงี้เขาจะถามเราพวกชาวบ้านน่ะ ก็บอกว่าไม่ได้อะไร แต่เราก็ภูมิใจที่เราทำได้ตรงนี้ เรานี่ใน ในใจก็คิดว่าทำบุญเราเกิดมาแล้วก็ทำบุญช่วยอย่างอื่นเขาไม่ได้เราก็ช่วยเขาตรงนี้ใช่ไหม ในกลุ่มก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็บอกว่าเออดีเนาะที่มี คอยเจาะเลือดให้อย่างนี้ก็สบายดีเขาก็บอกงี้
การมีสุขภาพที่ดีอาจทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่การที่ได้มีโอกาสสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้กับผู้อื่น ด้วยหัวใจแห่งการให้อย่างแท้จริงนั้น กลับสามารถสร้างทั้งความสุขและความภาคภูมิใจให้กับคุณฉลามได้มากมายนัก และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทย สังคมแห่งการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด
เอาละค่ะมาถึงช่วงคุยกับแขกรับเชิญกันแล้วนะคะก่อนหน้านี้ค่ะมีเหตุการณ์ความไม่สงบทางด้านการเมืองเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่าที่ยังหลงเหลือเอาไว้นะคะก็คือผลกระทบในด้านต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจด้วยค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิธีการเยียวยาหลังจากที่เหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆได้ผ่านพ้นไปแล้วขอต้อนรับนะคะแพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพค่ะผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่13และรองผู้อำนวยการศูนย์เยียวยาสภาพจิตใจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมืองด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นคงจะต้องให้เล่าถึงศูนย์เยียวยานี่สักนิดนึงค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็การทำงานเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะจากเหตุความไม่สงบทางการเมืองตั้งแต่ 12 มีนาคมเป็นต้นมาของปี
ครับ
ค่ะ
นี้นะคะ ก็ทางกรมสุขภาพจิตเองก็เห็นความสำคัญก็ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเฉพาะกิจนะคะ
ค่ะ
ปกติก็ไม่มีศูนย์นี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะรับมือกับงานเรื่องของวิกฤตการเมืองโดยเฉพาะนะคะโดยที่เราก็ได้มีการดำเนินการตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ในการที่จะสำรวจอารมณ์
อืม
นะคะของประชาชนว่าตอนนี้เนี่ยมีอารมณ์ทางการเมืองร้อนแรงแค่ไหนทั้งประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเกิดเหตุขึ้นมาหลังจากที่คุณหมอนะคะได้ซับเลือดเสร็จแล้วทางกรมสุขภาพจิตก็ได้ไปซับน้ำตาให้
ครับ
ค่ะ
นะคะ โดยไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บนะคะ แล้วก็รวมถึงครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ รวมถึงชุมชนที่ได้รับผลกระทบหลังจากที่เหตุการณ์พฤษภาผ่านไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นงานที่ทำนะคะ
อืม
แล้วก็เรามีการวางแผนว่าจะมีการ สังคมภาคใหญ่ด้วยเพราะว่าโดนกันทุกภาคนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
อืม
และที่อาจารย์เข้าไปนี่นะครับสรุปแล้วเนี่ย มีการเตรียมการมาอย่างดีพอหลังเรื่องสงบลงแล้วเนี่ยเข้าไปในชุมชนหรือในท้องถิ่นที่ว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีข้อมูลหรือมีตัวเลขอะไรที่พอที่จะเรียนให้พวกเราหรือท่านผู้ชมทราบบ้างไหม
ค่ะ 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 อันดับแรกอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าอารมณ์ทางการเมืองก่อนเกิดเรื่องเนี่ยมีผลเป็นตัวบอกเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
อารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะคุกรุ่นปกติแล้วเราก็มีอารมณ์กันได้ทางเรื่องของความคิดเห็นทางด้านการเมืองแต่
อา
อันนี้ทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ควรจะ ใช่เราสำรวจประชาชนทั่วไปเลยทั้ง
นะครับ ครับ
ค่ะ
ประเทศนะคะปกติไม่ควรจะเกิน10%นะคะแต่พอสำรวจตั้งแต่ประมาณมีนาไปปลายเดือนเนี่ย
อืม ค่ะ
ขึ้นมา 30-40 แล้วก็ช่วงก่อนเกิดเหตุ
อืม ค่ะ
และหลังเกิดเหตุการณ์ทั้ง
ครับ
10 เมษาแล้วก็ช่วงพฤษภาเนี่ยโหขึ้นไปเกือบ 40 เลย โดยเฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรุงเทพมหานครซึ่งประสบเหตุนะคะ ซึ่ง
ตัวเลขที่อาจารย์พูดถึง 10 20 30นี่หมายถึงเปอร์เซ็นต์ของคน
ค่ะ ค่ะ เปอร์เซ็นต์ของคนที่มีอารมณ์รุนแรงทางการเมืองซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีพฤติกรรมที่รุนแรงออกมาหลังจากที่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะคะซึ่งสำรวจล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
ที่ อ๋อครับ อืม
ค่ะ
คะก็พบว่าอารมณ์เริ่มค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะคะก็เริ่มจะแตะที่10แล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอันนี้เป็นงานที่1นะคะงานที่2เนี่ยที่เราไปเจอในคนที่ได้รับบาดเจ็บได้รับผลกระทบโดยตรงก็คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือกลุ่มที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะทั้งหมดมี80กว่าราย
ครับ
อืม
นะคะเราลงไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะก็พบว่า80%ทีเดียวที่มีปัญหาความเสี่ยงต่อสุขภาพจิตแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ใน80เนี่ยมีอยู่ 30% เนี่ยที่มีเรื่องของแนวโน้มจะเกิดภาวะซึมเศร้า
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็5%เนี่ยได้รับยาด้วย
อืม
ครับ
อ๋อ
นะคะ
อืม
ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นักนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ผลการประเมินทางสภาพจิตใจเนี่ยของเขาก็ประมาณแค่10%ที่มีปัญหานะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
นอกจากโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยอาการอื่นๆที่จะออกมาหลังจากที่เราเจอเหตุการณ์ที่เรา
ค่ะ ค่ะ
บริโภคข่าวสารเข้าไปทุกวันแล้วทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจหรือว่ากระทบทางด้านจิตใจเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างอะคะ
ค่ะ สำหรับประชาชนทั่วๆไปอาจจะมีอาการเครียดได้บ้างค่ะแล้วก็หงุดหงิดโมโหง่าย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยรู้สึกว่าให้เวลากับส่วนตัวเนี่ยน้อยลง
ครับ
ค่ะอ๋อ
นะคะจะไปให้เวลากับข่าวติดตามข่าวนี่ยังมีอยู่นะคะ
มันก็มีผลกระทบอย่างอื่นเกิด
เออ
มี
ขึ้น
ค่ะ
ผลกระทบอย่างอื่นด้วยรวมถึงการทำงาน
ครับอืม ครับ
รวมถึงคนข้างๆที่อยู่ในครอบครัวด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็เครียดตามไปด้วย
อันนี้ก็จะมีปัญหามีหลายๆคนบ่นอย่างนั้นนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยสนใจคนในครอบครัวสนใจแต่ข่าวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ
ครับ
อันนี้มีผลค่ะ
า ค่ะทีนี้กลับมาถึงถามถึงโรคซึมเศร้านิดหนึ่งอาการนี่มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ อาการซึมเศร้าง่ายๆ2ข้อก็คือว่า เป็นอารมณ์ที่มันรู้สึกตัวเองเนี่ยมันเหนื่อยๆรู้สึกเศร้าต้องเป็น ต่อเนื่องกันด้วยนะคะไม่ใช่แบบโอ้วันนี้ตื่นขึ้นมาเศร้าแป๊บนึงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนร่าเริง
หายแล้วอา
ต้องเป็นทั้งวันเลยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ต่อเนื่องกัน2สัปดาห์
2 สัปดาห์เลย
2สัปดาห์ขึ้นไป
อันนี้ข้อแรก
นะครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ข้อที่2ก็คือว่า <coughs> อะไรที่เคยสนุกที่เคยรู้สึกว่าเรามีความสุข
อืม
มันแย่ไปหมดเลยนะคะอย่างนี้เจอคุณลินแล้ว
ค่ะ อืม
ทุกทีแบบจะจีจ๋าคุยกันแล้วแบบวันนี้เบื่อไม่อยากคุยด้วย
อืม
อา
ไอเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วค่ะถ้ามี1ใน2เนี่ย
เริ่มมีอาการ
ค่ะ
ต้องลองเช็คตัวเองแล้วค่ะ
ทีนี้วิธีการบำบัดเยียวยาของผู้ป่วยประเภทนี้เนี่ยทำยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะวิธีการบำบัดเยียวยาที่เราเข้าไปนะคะเรามีหลักการอยู่เราใช้หลักการคล้ายๆกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีความขัดแย้งทางด้านการเมืองนะคะใช้วิธีการปฐมพยาบาลทางจิตใจ
ยังไงคะ
นะคะก็คือ อาจจะงงนะคะ
ใช่ค่ะไม่เคยได้ยินมาก่อน
ก็คือเราเข้าไป เหมือนกับว่าสร้างความสัมพันธ์กับเขาก่อนเวลาที่เข้าไปโดยที่คนที่เข้าไปต้องเป็นมืออาชีพด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนมีความคิดเห็นที่ต่างกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
อืม
เราคือมีใจที่จะไปให้บริการเขานะคะอันดับแรกอันดับที่2คือไปพูดคุยกันอย่างนี้ค่ะแต่ว่าแอบประเมินในใจนิดๆนะคะมีแบบประเมินในใจนิดๆไว้ว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะมีปัญหาอะไรเรามีแบบประเมินนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อา
ตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช้วิธี checklist ค่ะเราใช้วิธีพูดคุยกัน
อืม
ครับ
นะคะเหมือนคุณหมอเวลาวินิจฉัยโรคค่ะมีแบบประเมินอยู่ในหัว
ซักประวัติ
ค่ะ
ใช
ตรวจร่างกายครับ
่ใช่แต่เราใช้วิธีการเข้าหาโดยความสัมพันธ์ที่ดีก่อนแล้วก็พูดคุยกันนะคะครั้ง
อืมอืม
ค่ะ
อือฮึ
แรกนี่อาจจะ ไม่วางใจอยู่แล้วแหละนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ทีมท่าทีของคนเข้าไปสำคัญค่ะ
ค่ะ อา
ถ้าท่าทีเรารู้สึกว่าเราไปช่วยเขาเนี่ยเขาอ่านออกนะคะ
ครับ
ถึงแม้จะพูดดีขนาดไหนแต่ท่าทีแบบไม่เป็นมิตรเนี่ย
อืม
โอ้ก็อาจจะโดนสวนกลับมาได้นะ
อืม
อืม
คะตรงนี้สำคัญค่ะ
แล้วเท่าที่เจอเคสที่เรียกได้ว่าหนักที่สุดนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
หนักที่สุดก็ที่เราอาจจะเห็นข่าวนะคะที่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เราจะเข้าไปนะคะก็มีการสูญเสียขึ้นมานะคะจากเรื่องของซึมเศร้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งพอเราไปสอบถามเบื้องหลังเนี่ยเขาก็ เคสนี้เป็นเคสที่เสียชีวิตนะคะแล้วก็เป็นผู้ร่วมชุมนุมด้วยนะคะแต่ไม่มีบาดแผลเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางด้านกาย
เป็นทางด้านของจิตใจ
แต่เขามีบาดแผลทางด้านจิตใจ
อืม
นะคะแล้วก็เขาก็ไปทำงานทุกวันเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเริ่มแบบรู้สึกว่าพูดน้อยลงนะคะอันนี้ประวัติจากคนที่อยู่รอบๆข้างนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
พูดน้อยลงเก็บตัว
พฤติกรรมเปลี่ยนไป
พฤติกรรมเปลี่ยนนะคะแล้วก็เริ่มดูข่าวมากขึ้นเหมือนอาจารย์เนี่ยค่ะ
ครับ อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็พูดว่าเอ๊ะมันแบบประเทศไทยจะเป็นยังไงนะมีความห่วงความหวังดีกับประเทศไทยมาก
ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรก็เป็นข่าวที่น่าสลดมากเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย
การเสียชีวิตจากการทำร้ายตัวเอง
ถ้าแบบนี้โรคซึมเศร้านี่อ๋ออันนี้คือทำร้ายตัวเองใช่
อืม
ใช่
ไหมคะและ
หมาย
การทำร้ายตัวเอง
ในกรณีที่บอกว่าไม่เห็นบาดแผลทางด้านร่างกายเลย
ไม่ หมายความว่าคนนี้อยู่ในที่ชุมนุม
อา
แต่ที่ชุมนุมแต่ไม่ได้
แต่ไม่ได้บาดเจ็บ
มีบาดเจ็บ
อ๋อ
ไม่ได้
นะคะ
ค่ะ
บาดเจ็บใช่ไหม
ค่ะเพราะฉะนั้นการบาดเจ็บไม่ได้บอกว่าจะมีผลทางด้านจิตใจ
ครับ
คนที่มาชุมนุมหลายๆคนนะคะก็กลับไปด้วยความผิดหวังเพราะว่าเขามาชุมนุมด้วยอุดมการณ์ของเขานะคะแล้วก็กลับไปบางคนรู้สึกผิดหวัง
อืม ใช่ค่ะ
อืมอืม
นะคะ บางคนรู้สึกกลับไปเหมือนเป็นฮีโร่
ครับ
นะคะของชุมชนนะคะหลายๆความรู้สึกค่ะแต่ว่าคิดว่าคนที่มาชุมนุมตอนนี้เนี่ยก็มีบาดแผลกันแล้วก็เราก็เห็นภาพตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็ไม่ละเลยตรงนี้ค่ะตอนนี้
ครับ
เราก็ได้ ลงพื้นที่ถึงระดับจังหวัดแล้วไม่เฉพาะกรุงเทพแล้วนะคะจังหวัดแล้วก็อำเภอโดยที่ใช้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยค่ะในการติดอาวุธหมอขออนุญาตนิดนึงโชว์
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เรามีแนวปฏิบัติอย่างนี้ค่ะการเยียวยาจิตใจเฉพาะของการเมืองโดยเฉพาะนะ
อืม
ค่ะ
คะอันนี้เราจะแจกกับเจ้าหน้าที่
อืม
ของ สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็
นี่เพิ่งทำมา
ค่ะ
อำเภอ
หมาดๆเลยนะครับเนี่ย
ใหม่หมาดๆเลยค่ะค่ะแต่
<chuckles>
2553
เรามีต้นทุนเดิมจากสึนามิ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็3 จังหวัดชายแดนภาค
ครับ ครับ
ค่ะ
ใต้นะคะแต่ว่าของด้านการเมืองจะมีผลมากกว่าสึนามิตรงที่ว่าไม่มีผลกระทบเป็นวงกว้าง
ค่ะ
สึนามิยังเป็นภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จำกัดภาคใต้แต่ตรงนี้
ค่ะ อันนี้เหมือนแบบทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
73 จังหวัด
ฝันแล้วสึนามิไม่แยกฝ่าย
โอ้ใช่
คนไหนก็โดนหมด
ไม่มีความขัดแย้ง
ไอ้นี่จะมีความรู้สึกว่าเออเป็นฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไหมฮะ
ถ้าอย่างนั้นเรามีการแบ่งในเรื่องของการเยียวยาออกเป็นระยะไหมคะว่านี่ระยะสั้นอันนี้ระยะยาวเรา
อืม
ใช่
ทำอะไรยังไงกันบ้างอะคะ
ใช่ ระยะสั้นก็เร่งด่วนก็คือคนที่บาดเจ็บแน่ๆคนที่สูญเสียแน่ๆแล้วก็ผู้เข้าร่วมชุมนุมที่มีความบอบช้ำทางจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แน่ๆระยะสั้นเนี่ยนะคะ ก็ต้องทำโดยเร่งด่วนที่สุดนะคะก็ประกาศไปว่ามิถุนายนนี้ทุกคนจะได้รับการดูแลตรงนี้นะคะอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
70% ตอนนี้เรามีคนอยู่ทั้งหมดประมาณ 5-6 พันคนที่อยู่ในรายชื่อที่เราต้องเข้าไปดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการดูแลจริงๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับระยะกลางเนี่ยคือจะเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เกิดจากการชุมนุมเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนี้ทำไปบ้างแล้วนะคะได้
อืม
ครับ
ประมาณ
ค่ะ
30% และจังหวัดอื่นๆด้วย โดยเฉพาะจังหวัดที่ประกาศพรกฉุกเฉิน
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมีผลแน่นอนนะคะ ส่วนระยะยาวสังคมค่ะ เราคงต้องดูแลสังคมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคข่าวอย่างอาจารย์นะคะ เริ่มมีอารมณ์ร้อนแรงเราอาจจะมีฝากทางสื่ออย่างเงี้ยค่ะว่า
ครับ
ค่ะ
ต้องสื่อต้องแสดงภาพที่ เป็นด้านบวกนะคะ เพื่อที่จะ พาประเทศไทยไปในมุมบวกมากขึ้นนะคะ
แล้วสถิติของคนเป็นโรคซึมเศร้าและมีการฆ่าตัวตายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะในประเทศไทย
1ใน 3 1ใน
1 ใน 3เลยทีเดียว
1 ใน 3
3 เป็นตัวเลข
อ๋อ
อืม
ที่น่ากลัวมาก
สูงนะฮะ
ค่ะ
สูงนะคะ ถ้าบอก 30% ยังน้อยบอกว่า1ใน3นี่โอ้โห
อืม
สูงค่ะสูง
โอ้ใช่
แล้วมีไหมคะที่แบบว่าคนไข้เนี่ยมีการที่มาคุยกับทางจิตแพทย์แล้ว
น่าห่วง ค่ะ
แต่ว่าไม่หายแล้วก็มีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นในภายหลังด้วย
มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะน้อยน้อยน้อยกว่าที่ปล่อยเป็นตามธรรมชาตินะ
ครับ
อา
คะค่ะ
คือกลุ่มนี้ก็จะได้รับการดูแลที่ถูกต้อง
ค่ะ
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 อย่างน้อยเขารู้ว่ามีคนเข้าใจและเห็น
ค่ะ
อือฮึ
อกเห็นใจเขา
อืม
ค่ะ
แล้วศูนย์แห่งนี้นี่จะตั้งไปจนถึงเมื่อไหร่คะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรกับคนไข้ถ้าเกิดว่ายังไม่หายต่อไปบ้างอะคะ
1 ปีค่ะ ค่ะ ค่ะ ศูนย์นี้เนื่องจากว่าที่แจ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นว่าเป็นเฉพาะกิจนะคะ เราตั้งไว้1ปีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของการที่จะฟื้นฟูดูแลนะคะทางด้านสังคมเนี่ยต้องใช้เวลานาน2ปีเป็นอย่างน้อยนะคะตรงนี้เนี่ยก็ถ้าสมมติว่าเราเจอเคสนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ เราดูแลต่อนะคะ ไม่ใช่ว่า1ปีปุ๊บฉันหมดหน้าที่แล้ว
ค่ะ
เราก็ดูแลต่อเนื่องเป็นระยะระยะไปแล้วก็
ค่ะ อันนี้ทางศูนย์เนี่ยคือเป็นการเข้าไปหาคนไข้ในพื้นที่เลยแต่ว่าในกรณีที่คนไข้รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่กล้าไป
เองหรือว่าญาติเนี่ย
อา
รู้ว่าคนรอบข้างของเราเป็นแล้วอยากจะพาไปที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอจะแนะนำยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ทางกรมสุขภาพจิตมีสายด่วนค่ะ
ครับ
คุณอยู่ที่บ้านแล้วก็คุณยกหูโทรศัพท์นะคะ แอบคุยอยู่คนเดียวได้นะคะ 1323 นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
13 23 บางคนจำสลับ
ค่ะ
จำง่ายๆคือ 13 23 ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ที่มี
1323 นะครับ
ใช่ จะมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ตลอดแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะคะ
ครับ
ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
โดยที่เจ้าหน้าที่จะ standby ที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
เวลาเกิดเหตุเร่งด่วนบางครั้งเนี่ยต้องมาที่ห้องฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยของโรงพยาบาลใกล้ๆตรงนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถติดต่อได้
จะได้คำแนะนำที่ถูกต้อง
อืม
ใช่ อันนี้รวมถึงโรงพยาบาลทางฝ่ายกายอย่างอื่นด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับอืมอันนี้น่าสนใจ
ตอนนี้ เนื่องจากว่าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นปรึกษาได้ที่นั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามที่จะเปิดช่องทางให้มากที่สุด
ถามสักนิดหนึ่งมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษาไหมคะ
อ๋อไม่ละค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีคุณจะคุยกี่นาทีเราไม่คิดค่ะ เรายินดีด้วยซ้ำค่ะ
ยินดีค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าวินิจฉัยตั้งแต่ตอนเริ่มแรก หรือว่าช่วยตั้งแต่ตอนเริ่มแรก เป็นอะไรที่เราไม่หนักใจนะคะอาจารย์แต่ถ้ามาแล้วแบบโอ้เรื้อรังมากเนี่ย
ครับ ใช่
ค่ะ
คุณหมอเองก็หนักใจ
ก็ จริงๆจริงๆฟังดูแล้วก็น่าชื่นชมนะครับมีการวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมีการคาดเดาว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอันนี้ก็คงเป็นประสบการณ์หรือสิ่งที่ทำมา
ค่ะใช่ ค่ะ
ค่ะ
ในอดีตใช่ไหมครับ
ค่ะ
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 อ่าฮะ
สุดท้ายนี้อยากถามคุณหมอนิดนึงเพราะว่าหลายคนเนี่ยบางทีเจอหลายๆเหตุการณ์เข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเรื่องของจิตใจบางทีเนี่ยมันไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เป็นอะไรรุนแรงก็ได้นะคะมีการแนะนำยังไงบ้างว่าการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราควรที่จะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองอย่างไรบ้างหรือว่าดูแลคนรอบข้างอย่างไรบ้างเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ คงอาจจะไม่คิดไปถึงขั้นว่าจะมีคนฆ่าตัวตายจากเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ไกลตัวด้วยคุณหมอแนะนำสักนิดสิคะ
อืม ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วทุกเรื่องนะคะความเครียดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะมันทำให้เราสามารถจะข้ามผ่านได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสิ่งกระทบเรานะคะ
ครับ
โดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยมันเป็นความเครียดที่ทุกคนอาจจะรับรู้ได้แล้วก็ร่วมกันเพราะว่าเรามีความรักชาติอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีเริ่มมีนิสัยเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ไอ้ที่สำคัญคือการงานของเรานะคะหรือว่าชีวิตประจำวันของเราเริ่มเปลี่ยนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่อาจจะมีหักเหนะคะจริงๆสุขภาพจิตอยู่ใกล้ๆตัวของทุกคนค่ะตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมานะคะลองสังเกตตัวเองสักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เราเริ่มมีอาการเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าคนรอบๆข้างค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มองดูซิว่าเอ๊ะคนรอบข้างเรามีอะไรเปลี่ยนไปอันนี้เนี่ยแนะนำดูแลกันเบื้องต้นจะดีที่สุดเลยค่ะค่ะ
ค่ะคุณหมอมีทิปสักเล็กๆน้อยๆไหมคะว่าเวลาที่เราตื่นขึ้นมาวิธีการที่เราอยากจะคิดให้ตัวเองสดชื่นเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงบ้างอะคะ
ต้องมองโลกในแง่บวกค่ะคุณรินถึงแม้เราจะยังไม่ต้องแบบสวยมากแล้วก็มองวันนี้ฉันสวยฉันพร้อมที่จะสู้
ค่ะ อา
อันเนี้ยเป็นการบอกตัวเองเป็นการที่
อืม
ค่ะ
จะ cheer up ตัวเองนะคะไม่ต้องรอให้คนอื่นเชียร์นะคะ
ค่ะ
ผมเชียร์ตัวเองทุกวันเลยครับเนี่ย
เอาเป็นวิธีการง่ายๆเลย
เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์
ส่องกระจกแล้วก็ยิ้มด้วยเพราะว่า
ใช
<laughs>
เวลา
่
ใช่ฮะ
ที่เรายิ้มเนี่ยจิตใจของเราจะไม่ห่อเหี่ยว
ครับ ผ่องใส
ใช
มากใช่
่
ถูก
ค่ะ
ใช่
ต้อง
อันนี้มีผลเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแพทย์หญิงมัทุรดาค่ะเพราะว่าเราได้ข้อคิดต่างๆมากมายเลยนะคะจากการเยียวยาหลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆจริง
ผ่านพ้นไปแล้วด้วย
สำคัญมากนะครับคุณลินเพราะเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกแล้วบางคนเป็นแต่ไม่รู้
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คนรอบข้างก็ไม่ทราบนะครับก็คิดว่าไม่มีอะไรช่วงนี้ก็คงจะนิดหน่อยเดี๋ยวก็หาย
ค่ะอันนี้สำคัญ ค่ะ
นะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความสูญเสียแล้วก็ความเสียใจไปตลอดชีวิตได้นะครับ
ค่ะ
เอาละค่ะช่วง Healthy Update วันนี้มีอะไรคะอาจารย์
ครับ ก็ก่อนที่เราจะไปพบกับรายชื่อผู้โชคดีนะครับสำหรับท่านที่ส่ง SMS มาร่วมสนุกในรายการสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราไปดูเรื่อง Healthy Update เกี่ยวกับสุขภาพกันนะครับ
ค่ะ
เครื่องมือที่เห็นอยู่นี้ถือเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งวงการแพทย์ของไทย มันคือเครื่องตรวจจับภาพทางแสงที่คิดค้นขึ้นมาโดยนักวิจัยจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC และประโยชน์ของมันก็คือความสามารถในการถ่ายภาพเนื้อเยื่อในร่างกายแบบ3มิติ เพื่อใช้สำหรับวินิจฉัยโรคมะเร็งในระยะเริ่มต้น ด้วยเทคโนโลยีของกล้องอัจฉริยะนี้ จะทำให้สามารถค้นพบก้อนเนื้อร้าย และขอบของก้อนเนื้อร้าย หรือเนื้อเยื่อก่อนเกิดเซลล์มะเร็ง โดยไม่ต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
กล้องทางนี้ใช้หลักการทางแสงหรือว่า photonics ร่วมกับ micro technology นะครับรวมกันเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะย่อขนาด microscope ซึ่งมีขนาดใหญ่ๆ tabletop นะฮะ ลงมาเล็กๆ ซึ่งแสงเลเซอร์เนี่ยเป็นแสงในย่าน near infrared หรือว่าใต้แสงสีแดง ซึ่งสามารถที่จะทะลุเข้าไปใน ผิวส่วนบนเนี่ยได้ประมาณ 500 ไมครอน หรือว่า 0.5 มิลลิเมตร ก็คือจะแตกต่างจาก กล้องธรรมดาหรือว่า CCD ธรรมดาธรรมดาที่สมมติเราถ่ายวิดีโอกันอยู่นี่ก็เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะเห็นลึกเข้าไปได้ใช่ไหมฮะเราเห็นเฉพาะเปลือกภายนอกที่เราเหมือนกับตาเราเห็นเท่านั้นเอง แต่กล้องนี้สามารถที่จะเห็น tissue morphology หรือว่า anatomical change ภาษาไทยก็คือว่าลักษณะโครงสร้างซึ่งแตกต่าง ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อซึ่ง constitute หรือว่า เกิดเป็นมะเร็งได้
เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น และจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้ นวัตกรรมที่ว่านี้หากเรานำเข้าจากต่างประเทศนั้น จะต้องใช้เงิน 8-10 ล้านบาท ในขณะที่ NECTEC ใช้ต้นทุนในการผลิตเพียง 1.5-2 ล้านบาท
จริงโปรเจกต์ที่ได้รับความกรุณาจากทางด้านวชมาก็คือเขาให้ทุนมาทั้งหมดประมาณ 4 ปี ซึ่งผมก็พยายามทำงานเต็มที่ก็ คิดว่าจะมี prototype ตัวแรกซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะแต่ว่าพอใช้งานได้บ้างก็คือประมาณต้นปีหน้า คิดว่าน่าจะพอเริ่มใช้ได้บ้าง แต่มันก็จะมี development ก็คือว่าตัวแรกก็จะ เป็น handheld version ซึ่งเป็นเหมือนลักษณะเป็นปืน ตัวต่อมาก็จะมีขนาดเล็กลง ซึ่งไปใช้ในช่องต่างๆนะฮะในทางอย่างเช่นใน colon ในลำไส้ของเราในช่องทางเดินอาหารเป็นต้นนะครับผม
แม้จะยังอยู่ในช่วงพัฒนาและทดลองใช้ แต่เหล่านักวิจัยก็เชื่อว่า นวัตกรรมชิ้นนี้จะเสร็จสมบูรณ์ และกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยได้ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
เอาละค่ะ มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ ใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวไปติดตามรายชื่อกันเลยค่ะ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า อะไรคืออาการของโรคกรดไหลย้อน คำตอบคือเจ็บแสบร้อนกลางอก และนี่คือ 10 ท่านผู้โชคดี จะได้รับบริการตรวจดูการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบี จากศูนย์โรคระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลเวชธานี และคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า วิธีการคลายเครียดที่ดีที่สุดคืออะไร พิมพ์ VTN 1 เมื่อตอบว่า มองโลกในแง่บวก พิมพ์ VTN 2 เมื่อตอบว่า วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมือง แล้วส่ง SMS มาที่ 4886999 5 ท่านผู้โชคดี จะได้รับกระเป๋าเอกสารจากโรงพยาบาลเวชธานี
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกับทางรายการค่ะ สามารถส่ง SMS มาได้นะคะที่ 4886999 ค่ะ จะแนะนำหรือว่าติชมรายการก็ได้นะคะ โทรมาได้ที่ call center 027340000 หรือที่ 37 องศา @vethani.com ค่ะ
ครับยังมีรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่จะเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นประจำทุกเย็นในวันอาทิตย์ผ่านทางรายการ 37 องศาแห่งนี้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเวลาของเราสองคนคงหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมและคุณลินก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี มาตรฐาน JCI